พูดตามตรง ผมไม่ได้หวังว่าคุณจะมาหาผม
ผมก็ไม่หวังว่าจะเจอคุณในห้องผ่าตัด
อาจารย์สร้างกวน ฉันใจร้อนเกินไป ไม่ควรลำบากคุณเลย
วนเศร้าชิงเป็นแฟนคุณเหรอ
อืม ใช่ค่ะ
คุณก็เลยจะช่วยเขา ฟ้องร้องดำเนินคดี
ฉันยอมรับว่าเป็นเหตุผลส่วนตัวจริงๆ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ ฉันเคยฝึกงานที่โรงพยาบาล รู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างหมอกับคนไข้ ค่อนข้างที่จะตึงเครียด ความรู้สึกของคนไข้กับญาติ พวกเราต่างก็เห็นใจ แต่หมอควรจะได้รับความเคารพจากคนไข้บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้วนเซาชิงไม่ได้ทำผิดเลย ฉันถึงได้ช่วยเขาให้ทุกคนได้เห็นความจริงค่ะ
เอาล่ะ คุณไปเตรียมคดีเงินกู้ออนไลน์ คดีนี้ผมจะเป็นคนจัดการเอง
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะอาจารย์สร้างกวน
ส่วนรายละเอียด ผมจำเป็นต้องคุยกับเขาต่อหน้า ถ้าเขาว่างให้มาที่สำนักงานหน่อย
ได้ค่ะ ฉันจะให้เขามาที่นี่เลยค่ะ
แล้วก็ คดีของคุณทำให้สุดความสามารถ
วางใจได้ ฉันจะทำให้ดีแน่นอนค่ะ
สำนักงานกฎหมาย
สวัสดีค่ะ
ต้าเหริน
ได้นัดไว้ไหมคะ
มีครับทนายชงหลงครับ
กรุณารอสักครู่นะคะ
ไม่ต้องหาแล้ว เขาเป็นผู้ว่าจ้างของอาจารย์สร้างกวน อาจารย์สร้างกวนรออยู่ที่ห้องแล้วล่ะ
เปลี่ยนคนไม่ได้เหรอ
เชิญเข้ามาเป็นทนายได้ นายต้องจุดธูปด้วยซ้ำ
เพราะมีความแค้นเรื่องโจ๊กอยู่นะสิ
คนนี้คือทนายมือหนึ่งของสำนักงานของเราทนายสร้างกวนอี้
โด่งดังครับฟ้า
คนนี้เป็นแพทย์ฝีมือดีจากอินจี้เวินเซาชิง
เคยเจอหลายครั้งอยู่ ฉงหลง
คะ
ถึงคุณหมอเวินจะเป็นคนกันเอง คุณก็ต้องเสิร์ฟน้ำ
เออขอโทษทีค่ะ ไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ชงหลงบอกว่าคุณรับทำคดีนี้สบายใจขึ้นเยอะเลย
พูดเกินไปแล้ว การฟ้องร้องมีความเสี่ยง หากศาลยังไม่ตัดสิน ก็ไม่อาจมั่นใจอะไรได้
ปกติผมเป็นคนพูดกับญาติผู้ป่วย การผ่าตัดมีความเสี่ยง รับประกันไม่ได้ว่าจะสำเร็จ ถึงจะไม่ค่อยชิน แต่ผมเข้าใจได้
พูดตามตรง ผมไม่ได้หวังว่าคุณจะมาหาผม
ผมก็ไม่หวังว่าจะเจอคุณในห้องผ่าตัด
ตั้งแต่นี้ไป ผมเป็นทนายของคุณ คุณช่วยอธิบายเหตุการณ์ เวลา สถานที่ ต้นตอของเรื่อง เรื่องที่เกิดขึ้น ผลลัพธ์ ยิ่งละเอียดยิ่งดี
เรื่องเป็นแบบนี้ครับ ผู้ป่วยเตียงสามอาการไม่ค่อยดีมานานแล้ว ทางเราก็จะฉีดสารอาหารให้เขา เป็นตายยังไง ญาติก็ไม่ยอม
ผมพอจะเข้าใจแล้ว เท่านี้ก่อนก็แล้วกัน นั่งก่อนครับ ขอโทษนะครับที่ให้รอนานเลย
อาจารย์ซั่งกวน คดีของบริษัทเราคงต้องฝากคุณแล้วล่ะครับ
เสร็จแล้วเหรอคะ
ผมพอจะเข้าใจแล้ว ส่วนเรื่องสัญญา คุณคุยกับเขาก็แล้วกัน
อืม
เชิญทางนี้เลยครับ
ครับ
ทำไมคุยกันเร็วจังเลยล่ะ
อยากรีบเจอเธอไง
อืม แกล้งฉันทำให้นาย happy ใช่ไหม
ไม่หรอก
เซ็นชื่อเถอะสัญญาว่าจ้าง
รายละเอียดการว่าจ้าง ทำไมช่องค่าใช้จ่ายเว้นไว้ล่ะ
อ๋อ ฉันรอให้นายเซ็นก่อนแล้วค่อยเขียนน่ะ ถ้าขัดใจเธอก็จะใส่ตัวเลขให้ล้มละลายไปเลยไง
งั้นคงไม่ต้องดูแล้ว ถ้าเธอตั้งใจจะหลอกฉันก็ดูไม่ออกอยู่ดีอะ
เพราะงั้น เลิกดิ้นสู้กรอกข้อมูลให้ครบ เซ็นชื่อพิมพ์ลายนิ้วมือ ทำไมเหรอ เซ็นผิดเหรอ ไม่เป็นไรฉันไปถ่ายให้ใหม่นะ
ไม่ใช่ ฉันชินกับการใช้ปากกาน้ำเงินน่ะอยู่ๆมาเปลี่ยนสี เลยไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะ
งั้นฉันไปหาที่โต๊ะให้เอาไหม
ไม่ต้องหรอก ฉันจะฝืนใช้ไป
ไม่ต้องฝืนก็ได้ กัดนิ้วแล้วก็ใช้เลือดเขียนแทน พิมพ์ลายนิ้วมือด้วย
ไม่พิมพ์ได้ไหม ฉันอยากเก็บครั้งแรกไว้
เดี๋ยวนี้แต่งงานไม่ต้องพิมพ์ลายนิ้วมือแล้ว ใช้บันทึกลายนิ้วมือแทน <sighs>
รู้ได้ไงว่าฉันจะพูดอะไรเหรอ
มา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  ทำไมเหรอ
ถ้าเกิดว่า หมายถึงถ้าเกิดนะ ฉันแพ้คดี แล้วเป็นหมอไม่ได้ เธอจะอยู่กับฉันไหม
นายรู้ไหมว่าเรียนกฎหมายมาหลายปีมีผลอะไรต่อฉันบ้างเนี่ย
อะไรเหรอ
การมองโลกเย็นชา ฉันยอมที่จะปกป้องเรื่องที่ถูกต้อง กับคนที่ฉันแคร์ ฉันไม่ยอมให้นายแพ้หรอกนะ
รบกวนทนายฉงปกป้องผมด้วย อืม บนร่าง
ภรรยา
ภรรยา
เฉิงเฉิงว่าไง
บนร่าง รู้ไหมว่าโทรมาผิดที่ผิดเวลามากเลย